สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับที่เรามาเที่ยวระนองกันนะครับ เราเรายังอยู่ที่ระนองกันอยู่นะครับ อันนี้ที่ไหนนะครับพี่ไข่
วัดหงาววัดบ้านหงาวครับผม
วัดบ้านหงาวก็คืออยู่ติดถนนเพชรเกษมเลยนะครับ
ใช่
มาจากกรุงเทพผ่านเพชรเกษมก็ต้องผ่านที่นี่ใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ครับใช่
มันจะอยู่ติด ภูเขาหญ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ก่อนก่อนถึงภูเขาหญ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวภูเขาหญ้าเนี่ยเราก็จะไปกันนะครับ แต่ว่าเราจะไปกันอีกที่หนึ่งนะครับ อีกอีก อี พี หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ว่าด้านบนเนี่ย บรรยากาศเป็นยังไงมันมันมีบันไดกี่ขั้นนะป๊อป
สามร้อยกว่าขั้นครับ
สามร้อยกว่าขั้น นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดเนี่ยด้านนู้นนะครับ สามร้อยกว่าขั้นนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนกันด้านบนเนี่ยพี่ไข่บอกว่าพอขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะเห็นบรรยากาศรอบๆระนองเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเกือบเกือบทั้งหมดในโซนที่ว่าจะเห็นใน โซนน้ำตกโซนถนนโซนฝั่งทะเลครับผม
อ๋อโอเคนะครับ เดี๋ยว ขึ้นกันไปเลย ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเริ่มเดินขึ้นขั้นแรกกันแล้วนะครับ
เขาเรียกว่าใจวัดใจ
ใช่ใช่
ครับใจวัดใจ ด้านหลังนี่ก็เป็น ครอบครัวนะครับที่พามาเที่ยวด้วย ชูสองนิ้ว
มีทั้งหมดสามร้อยสี่สิบสามขั้น
ดูดูข้างหน้า
เดี๋ยวหันไปดูด้านหน้านะครับ เรากำลังจะขึ้นกันแล้วนะครับ เราขึ้นมาประมาณ ยังไม่ถึงยี่สิบขั้นนะครับ รู้สึกถึงความ ความหอบนะครับ <laughs> รู้สึกถึงความหอบ
มันชันไง มันเป็นบันไดที่ชัน
ครับ ดูคนพื้นที่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
โคตรหอบ
<laughs> นี่นี่คนพื้นที่นะครับ คนพื้นที่ เป็นไงบ้างป๊อป
หายใจไม่ทันเลยครับ
<laughs> อีกนิดเดียวนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ อีกนิดเดียว ตอนนี้เราก็ยังขึ้นไปถึงไม่สุดนะครับ ก็ใกล้ที่จะสุดแล้วนะครับ แต่ เราขึ้นมาเนี่ยเราหันหลังกลับไปนะครับ เราก็จะเห็นน้ำตกหงาวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูนะครับ น้ำตกหงาวเนี่ยจะอยู่บนภูเขานะครับ ตอนนี้จะรู้สึกว่าน้ำน้อยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงผมกะว่าจะไปที่น้ำตกหงาวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ ขออนุญาตขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ ถ้าขึ้นไปถึงสุดแล้วเดี๋ยว เราไปเจอกันด้านบนครับ
ครับตอนนี้เราก็ถึงที่จุดสุดยอดแล้วนะครับผม
เฮ้ย
สุดยอดสุด
จุด จุดสูงสุด
เอาจริงเหรอ
เออเออตอนนี้เราถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับ
อ๋อ
เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
หอบแดก
เดี๋ยวข้างบนเนี่ยมันจะมีอะไรนะพี่ไข่เป็นระฆังใช่ไหมเขาบอกว่าข้างบนเนี่ยต้องต้องขึ้นมาตีระฆัง
ใช่ครับ ใช่ จะถึงจุดสุดยอดหรือจุดสูงสุด
อ๋อเขาผมเห็นผมเห็นระฆังมีสามอันต้องตีครั้งละอันหรือครั้งละสาม
เออ ใช่ครับ อันหนึ่งต้องตีครั้งละสามครั้ง
สาม อันหนึ่งตีสามครั้ง
หนึ่งอันสามครั้งครับผมแล้วก็อธิษฐานด้วยนะ
อ๋อ ครับ
จะขอเมียขออะไรก็อธิษฐานไป
เนี่ยป๊อปมันขึ้นมาก็เพราะเหตุผลนี้แหละเออ มันพาผมมาเพราะเหตุผลนี้แหละ ข้างบนเนี่ยบรรยากาศมองเห็นหมดนะครับเดี๋ยวผมเก็บภาพสวยๆนะครับว่าข้างบนเนี่ยมันสวยแค่ไหนให้ทุกๆคนดูนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็พี่ไข่ไปตีระฆังหาเมียก่อนในป๊อปด้วย เออไปตีระฆังหาเมียก่อนเดี๋ยวไปเก็บภาพให้ทุกๆคนดูก่อนนะครับไปครับ
โอเคโอเคโอเค โอเคครับผม ต่อไป นี่ก็อันที่สองนะครับไม้มันจะแบ่งๆหน่อยเพราะว่าการผ่านการใช้งานมาเยอะ อันนี้ก็ประมาณล้านกว่าปีแล้วครับฉีกหมดเลยครับผม โอเคครับผม
บรรยากาศรอบๆนะครับก็สวยมากนะครับ ถ้ามองไปทางตรงนู้นนะครับเราก็จะเห็นเป็นทะเล นะครับเป็นทะเลของจังหวัดระนองนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีทะเลนะครับ คือมองเห็นมุมกว้างได้สวยมากนะครับด้านบนนี้ แล้วส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยเราจะเห็นเป็นภูเขาหญ้านะครับเดี๋ยวถ้าผมเดินไปเนี่ย ผมจะให้ดูภาพของภูเขาหญ้านะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนู้นนะครับก็เป็นภูเขาหญ้านะครับหรือที่ชาวระนองเนี่ย เขาเรียกกันนะครับว่าเขาหัวล้านนะครับ ตรงนู้นเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะไปกันเยอะนะครับใครที่ผ่านมาที่ระนองแล้วนะครับ ไม่ได้มาที่เขาหัวล้านนะครับถือว่าพลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูอีก อี พี นึงนะครับว่าที่นู่นเนี่ยมันมีอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆชิดนะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นน้ำตกหงาวนะครับ ถ้าเป็นหน้าเอ่อที่ฝนตกเนี่ย เห็นพี่ๆเขาบอกนะครับ ว่าตรงนู้นเนี่ย น้ำจะไหลเยอะมากนะครับ ลงมาจากยอดเขาเลยนะครับ แต่ภูเขาด้านฝั่งนู้นเนี่ยสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับ สูงมากนะครับ ทุกๆคนนะครับก็ได้เห็นภาพบรรยากาศรอบๆบน ยอดภูเขาวัดอะไรนะพี่
วัดหงาววัดบ้านหงาวครับผม
วัด วัดบ้านหงาวนะครับ ทุกๆคนก็ได้รับชมบรรยากาศแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เห็นทั้งทะเล เอ่อเห็นทั้งน้ำตกของน้ำตกหงาวนะครับภูเขาหญ้านะครับ เห็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ขึ้นมาก็ไม่ถึงกับเหนื่อยมากนะครับ ก็หอบนิดๆนะครับ ก็สำหรับที่ใครผ่านมาแถวนี้นะครับ ถนนเพชรเกษมใช่ไหมป๊อป
ใช่ครับ
ครับผ่านถนนเพชรเกษมมามันก็จะต้องผ่านวัดวัดนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับวัดบ้านหงาวครับผม
ก็วัดบ้านหงาวนะครับ ก็แวะขึ้นมาอธิษฐานตีระฆังอย่างที่พี่ไข่ทำได้นะครับ ใครอยากได้เมียนะครับ ก็มาอธิษฐานได้
บ้าแล้ว
ใช่ไหม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดติดตามกดถูกใจนะครับ แล้วก็กด Subscribe Subscribe ก็ติดตามอันเดียวกันมั้ย
อันเดียวกันครับผมอ่า
อันเดียวกันใช่ไหมกดกดทีเดียวนะครับอย่ากดสองที ถ้ากดสองทีเดี๋ยวเลิกติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าผมจะพาไปไหนเนี่ย ก็ฝากทุกๆคนติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ